ตั้งเกมจากหน้าประตูขึ้นมาครับของน้องไอ YBP ช่างสดแล้วอ้าวลูกนี้เรียบร้อยเลยครับโอ้อะไรครับเนี่ยจะเปิดเกมขึ้นมาอยู่แล้วของสวิตบางทองครับแล้วเจอบล็อกของพงศักดิ์ บอลตรงตาข่ายเลยครับ ตูครับของ VP บางคนทีสมหวังยกขึ้นมาอับดุลเลาะห์พักออกให้แล้วพงศักดิ์ยิงเรียบร้อย โอ้ กลายเป็น2ประตูของเขาเลยครับทางด้านพงศักดิ์ แล้วไหลมาตรงนี้แล้วยิงของเจ้านพลาโดชนคาน ออกขึ้นมาอ้าวติดที่วิโรจน์พาลุยแล้วฝากมาเส้นหลังแล้วศักดิ์ชัยไปลูกนี้โห เรียบร้อยเลยครับ กับตัวยิงด้วยซ้ายของศักดิ์ชัยหาไซทอง ลอดขาทางด้านไพฑูรย์วิจัยคำครับ แล้วกิติชัยหยอดแล้วตรงนี้แล้วมงเปลี่ยนทางโอ้ภคพงศ์ เอาจนได้ครับภคพงศ์เอกโอบลฉกฉวยโอกาสครับทีเผลอของแนวรับวีพีบางคนทีครับตามมาแล้วน้องอายครับ กิติชัยภูแวะ ตรงกลางแม่สลายุทธเข้าขวาแล้วยิงมาเสาแรกแล้วก็เรียบร้อยเอาจนได้ครับนพดลหนูทอง เขี่ยเริ่มเกมใหม่ครับแล้วนพรัตน์ปั่นลูกนี้แล้วก็เรียบร้อยโอ้อะไรครับเนี่ย เป็นลูกยิงสุดสวยประจำสัปดาห์ได้เลยครับแม่ บีเจ้าเล็กมานะเข้าขวาไม่ใช่ข้างถนัดคืนไป แล้วสมยศตัดลูกนี้เข้าซ้ายยิงแล้วก็เรียบร้อยโอ้โห เอาจนได้ครับทางด้านสมยศเครือยศครับ ดึงแล้วให้มาตรงกลางเจ้าบอยจันยงถ่ายออกขวาสมยศกระแทกมาหน้าประตูแล้วก็เรียบร้อยครับ เป็นเจ้าอ๋องกิตติครับ2-0เข้าไปแล้วครับไม่ได้ก็ยังเคาะกันอยู่ในแนวรับแต่จังหวะนี้สมบูรณ์ขึ้นหน้ามาแล้วเจ้าบอยจันยงเจ้าบอยป้ายไปแล้วยิงเรียบร้อยเลยครับของเจ้าหนุ่มอนุชา บอลทุ่มของเคบีครั้งหนึ่งครับ ทุ่มมาจังหวะนี้จะล็อกเข้ามาตรงกลางแล้วเจ้าหนุ่มแปรเรียบร้อยโอ้โห ได้ส้มหล่นต่อหน้าต่อตาแบบนั้นก็ไม่เหลือครับของทางด้านเจ้าหนุ่มอนุชาเหมือนทอง ขึ้นมาตรงนี้อ้าวแล้วโกเมนกลับตัวยิงแล้วยิงซ้ำของกิติเรียบร้อยโอ้ ยืนอยู่นิ่งๆอย่างนั้นครับยิงแหวกแนวรับ เข้าประตูไปเลยครับนำห่างเป็น5-0เข้าไปแล้ว ตรงนี้จะกลับตัวจะหนีภาสพันธ์แล้วภาสพันธ์ขโมยมาเฉยเลยแล้วจ่อขึ้นไปเจ้าเฟสไปมาหน้าประตูแล้วเรียบร้อย อดิศักดิ์ลักเส้งครับ เข้าโจมตีจังหวะนี้ เปลี่ยนจุดอนุรักษ์ยิงไปซ้ายสามดาบสองชัยโจ ยังไม่ได้ซ้ายนันทศิลป์คืนมาดับแล้ววิโรจน์ตั้งป้อมยิงโอ้ ยังติดเซฟแสงอรุณจิรพัฒน์เก็บทรัพย์ครับเม้นมาบอกว่าไอ้ป้อมเล่นกองหน้าเป็นด้วยฮือ แล้วอะไรครับเนี่ยโอ้แม่ภาพตัดกลับมาเป็นสมาคมอีสานภูเก็ตอันดามันครับ ตามประตูขึ้นนำวีพีบ้านอยู่หลองแล้ว ออกไปใหม่ชัยพจน์ เจาะขึ้นมากิติพงษ์ลงรักเจ้ากิ้งให้มาตรงนี้ดาวอาคมยิงลูกนี้แล้วเรียบร้อย กลับเข้าสู่เกมจนได้วีพีบ้านอยู่หลองครับจากวิโรจน์อ่อนลุที่ ออกขวาดาบอาคมคืนมากิติพงษ์ลงรักตัดเข้าขวาตั้งป้อมแล้วยิงลูกนี้เรียบร้อย โอ้ กลับมาแซงเป็น2-1แล้วครับจากเจ้ากิ้งกิติพงษ์ลงรัก สามารถเปิดหยอดยาวขึ้นมาลุงอรุณพักแล้วเจ้าเล็กให้ไปลุงอรุณดีดลูกนี้แล้วจิ้มอีกทีหนึ่งเรียบร้อย เป็นทางด้านเจ้าไก่ชนครับสกุลโฉมเฉลา ได้ประตูขึ้นนำเลยครับ เตะมุมไหลคืนมาอนุรักษ์ยิงเรียบร้อยเลยครับโอ้ ลูกยิงของอนุรักษ์เพชรล้วนครับยิงตามความรู้สึกเลยครับขึ้นนำห่างเป็น2-0แล้ว อนุรักษ์เจ้าไก่สุชาเจ้าไก่แล้วเจอตรงนี้พิญโยแปะลูกนี้แล้วโอ้โหกลับมาได้เหมือนกันทำลง ได้จากพิญโยแอสซิสไปให้เจ้าคิมครับสุภชัยหมดมณีตา แล้วจะแม่ตรงนี้ ยังได้เจ้าเบนดึงแล้วอ้าวโอ้ทำเข้าประตูตัวเองครับ ทางด้าน สามารถแสงสุวรรณมา เจแตว อาจจะใช้สูตรต้องมาลุ้นกันสัญญาณมาแล้วกฤษดาเป็นจุดเจ้าบางนับปาดมาแล้วยิงเรียบร้อยเลยครับโอ้อยู่ถูกที่ถูกเวลาบอลสูตรของกี่หิน เป็นทางด้านพิเชษช่วยลามครับเปิดสกอร์แรกครับ คลายความกดดันไปได้เยอะเลยครับเกมมันอึดอัดอยู่นานครับคู่นี้เลือกยังไงยกหยอดไปที่ว่างแล้วออกไปชนกันแล้วพิเชษช่วยลามยิงเรียบร้อย โอ้ได้อีกแล้วพิเชษช่วยลาม2ลูกแล้วครับขึ้นนำห่างเป็น2-0เลือกเปลี่ยนจุดมาอ้าว พิเชษช่วยลามอ่านออกตรงนี้แล้วแปรเรียบร้อย ไม่เหลือแล้วเป็นแฮตทริกของเขาด้วยครับพิเชษช่วยลาม3-0แล้วก็เป็นแฮตทริกของตัวเอง